เคยเจออะไรแบบขนลุกขนพองไหม เรื่องนี้เกิดตอนไปเข้าค่ายลูกเสือที่ต่างจังหวัด ตอนกลางคืนทุกคนต้องนอนในเต็นท์ของตัวเอง คืนนั้นลมแรงมาก เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันน่ากลัวสุดๆ ตอนตีสองกว่าๆ สะดุ้งตื่น เพราะเหมือนมีคนมากระซิบข้างหู หนาวจัง เราก็คิดว่าเพื่อนมาแกล้ง เลยหันไปมอง แต่ในเต็นท์ไม่มีใคร เลยพยายามข่มตาให้หลับ สักพักได้ยินเสียงกระซิบอีก หนาว ช่วยหน่อย คราวนี้เสียงดังและใกล้กว่าเดิม ขนลุกซู่ทั้งตัว ตัดสินใจลุกขึ้นแล้วรูดซิปเต็นท์ออก สิ่งที่เห็นคือ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ต้นไม้โยกเยกตามแรงลม แต่พอเงยหน้าขึ้นไปบนต้นไม้ เห็นเงาคนยืนอยู่บนนั้น แล้วเงาก็ยิ้ม ยิ้มให้เรา วิ่งเข้าเต็นท์แทบไม่ทัน เช้ามาถามเพื่อนๆ ไม่มีใครได้ยินอะไรเลย สรุปว่าคืนนั้นเจอดีเข้าแล้ว เชื่อเลยว่าที่ตรงนั้นมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น